สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้ Yuk Thai จะพามาเลาะแถวเซิงหวานนะคะ ร้านขายของมีขายเฉพาะของแห้งของทะเลนะคะเพื่อนๆมีทั้งกุ้งแห้ง มีปลิงทะเล เห็นไหมเพื่อนๆของแห้งนะคะ ตลาดปลาเค็มเลยของแห้งของทะเลนะคะ มีทั้งสองฝากฝั่งฝั่งโน้นก็มีนะคะเป็น ขายส่งขายปลีกและจำหน่ายนะคะเพื่อนๆนะ มีกระเพาะปลา ก้อนชีเพื่อนๆ ของทะเลตุ ถ้าช่วงตรุษจีนคนจะเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ มีหอยนะ หอยนางรม นะหอยนางรมเพื่อนๆหอยนางรมตากแห้ง หูฉลามเพื่อนๆ หูฉลาม ดูราคาดูราคา ปลิงทะเลนะคะเพื่อนๆ ใส่ถุง นี่ปลาหมึกแห้งเพื่อน หอยก็มีหลายราคานะคะ
我唔喺度啊，我翻我中。
ส่วนมากขายของทะเลทั้งนั้นนะคะ แถวโน้นก็มีกุนเชียงนะคะเพื่อนๆ เนี่ยปลิงทะเลถ้าแช่น้ำแล้วมันจะ ใหญ่ ตัวใหญ่เลยแหละเพื่อนๆนะมีหอย นี่กระเพาะปลา มีอย่างแผ่นอย่างกลมนะคะ สาว หลีจี มะม่วงหิมพานต์แถวนี้เป็นตลาดของแห้งของทะเลดังนั้นเลยนะ ทั้งสองฝากฝั่งเพื่อนๆ ติดกับรถราง มีทั้งกระป๋องเทเปาซื้อกระป๋อง ปลาหมึกนี่ต้มน้ำแกงอร่อยหอมเพื่อนๆ ปลาหมึกแห้ง เห็ดหอม รถราง รถจะแล่นมาติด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 คนจะไม่ค่อยมีนะคะเพื่อนๆ เวลา มาก็มากันเป็นขบวนเลยนะคะเวลา ห่างก็ห่างกันไปเลยเพื่อนๆ แถวนี้เป็นย่านของทะเลทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ ราคาสิ รถราง ทั้ง วิ่งขึ้นวิ่งลงนะคะนี่ มีกุนเชียง มีหมูเส้น มีกุนเชียงมีทั้งปลาเค็ม เพื่อนๆ นี่ตัวเล็กๆเลย60 เหรียญตัวเล็กๆนี่นะคะเป็นปลา เนี่ยปิงตากแห้งเพื่อน ปิงทะเลเห็ดหอม ดูแมว ดูน้องแมวเพื่อนๆ
有幾嗰兩個我都認得佢。
น่ารักไหม น้องแมวมาช่วยขายของ นี่กระเพาะปลานะคะเพื่อนๆกระเพาะปลา
你買到。
ในซอยนี่ก็มีนะคะทั้งในซอยลึก นะนี่เป็นกุนเชียง มีหมูตากลมหมู มีกระเพาะเป็ด ไว้สำหรับ ต้มน้ำแกงนะคะกระเพาะเป็ด นี่ปลาเค็ม เป็ดตากลมเพื่อนๆเป็ดตากลม แต่ Yuk Thai ยังไม่เคยนะยังไม่เคยทานนะคะเพราะไม่ชอบ เป็นถุงก็มีถุงเล็กนะคะ นี่ถุงละ20 เหรียญนะเนี่ยเพื่อนๆแต่ชอบสีดำ Yuk Thai ชอบสีดำเพราะว่ามันเป็นตับ เป็นตับมีทั้ง ตับเป็ด ตับเป็ดอร่อยนะคะ ช่วงตรุษจีนแถวนี้ไม่ต้องเดินแล้วคนแน่นมาก อันนี้เป็นมันวันธรรมดานะคะ วันธรรมดา กระเพาะปลาก็เยอะเพื่อนๆมีทั้งกระเพาะปลามีรังนกก็มี นะรังนกเพื่อนๆ ตลอดแถวเลยนะคะเพื่อนๆนะฝั่งนู้นก็มี ตลอดแถว ของสลาก กระเพาะปลา อย่างแผ่น เข้าไปในซอยนี่ก็มี ทั้งซอยเลยนะคะซอย มีขายตลอดมีปลาเค็มก็มี นี่แมงกะพรุน ปลาพรุน เขาหมักเกลือไว้นะคะเพื่อนๆ นะไส้กรอกสีดำนี่ชอบมาก สีอื่นนี่มันแห้งมันจะแข็ง ไม่เหมือนของไทย เนี่ย ปลาตากแห้ง เนี่ยหนวดปลาหมึกเพื่อนๆ แต่ ปลาหมึกที่นี่สู้ปลาหมึกบ้านเราไม่ได้นะคะที่นี่มันจะเค็ม นะ เค็ม กั้ง เนื้อกั้งกุ้งแห้ง กั้งตากแห้งกุ้งแห้งนะคะเพื่อนๆ ตลอดแถวเลยนะคะ หลังตรงนี้เป็นหน้ากองสลากเพื่อนๆ Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆทำคลิปปังๆกันทุกๆท่านนะคะ ขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ